คือที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวจะต้องมานะมาถ่ายรูปไปที่ระลึกกันถือว่ามาเหยียบที่สมุยแล้วที่นี่นะคะก็คือหินตาหินยายนั่นเอง
อือฮึ ครับ
Mais que nada, sai da minha.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ที่รักการท่องเที่ยวถ่ายภาพกับรายการ
Photo Story
ชีส
รายการที่จะทำเรื่องกล้องให้กลายเป็นเรื่องกล้วยครับให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สนุกกับการถ่ายภาพครับ
เพลิดเพลินกับเทคนิคถ่ายภาพมากมายนะคะแล้วก็สนุกเร้าใจกับสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายแปลกๆใหม่ๆสไตล์นักถ่ายภาพค่ะ
วันนี้ครับเราก็ยังอยู่กันที่เกาะสมุยครับเกาะสวาทหาดสวรรค์เกาะในฝันของนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับอาจารย์
นะฮะ อ่าฮะ
โอ้ อาจารย์ครับเชื่อไหมครับผมเนี่ยมีเพื่อนฝรั่งอยู่คนหนึ่งครับ
ครับ อืมอืม
พอมาถึงเมืองไทยปุ๊บลงจากเครื่องบินปั๊บ
อ่า
คำพูดคำแรกที่เขาพูดคือ เกาะสมุย
โอ้โห
โอ้
แสดงว่าเกาะสมุยของเรานี่โด่งดังไปทั่วโลกเลย
อืม
แล้วเขาพูดอะไรต่อพี่เอก
ช่วยด้วยกระเป๋าตังค์โดนลวง
อ้าว
<laughs> ล้อเล่นครับพอดีวันนั้นร้อนเงินเลยหยิบมานิดหน่อยครับอาจารย์
อ๋อคุณเป็นคนล้วงเอง
โอ้
แกล้งเพื่อนเล่นแล้วก็คืนไปแล้วเราจะไปทำแบบ
อ๋อ
อ๋อ
นั้นกับเขาได้ไงเราเป็นเจ้าของบ้านก็ต้องดูแลต้อนรับชาวต่างชาติที่ดีเขาจะได้ไปบอกต่อๆแล้วก็จะชวนกันมาเยอะๆครับอาจารย์
อืม ใช่
ถูกต้อง
เงินทองจะได้ไหลมาเทมานะเศรษฐกิจประเทศจะได้ดีๆใช่ไหมว่าแต่ว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่ไหนครับเนี่ย
ครับ
ตอนนี้นะคะโบนัสพาอาจารย์พี่เอกและก็คุณผู้ชมค่ะมาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะกันที่
อ่า
วัดพระใหญ่เกาะฟานนะคะหรือว่าที่ชาวบ้านแถวนี้เรียกกันว่าวัดพระใหญ่นั่นเอง
อืม
ใครที่มาเที่ยวที่สมุยนะคะแล้วก็ไม่ได้มาไหว้พระที่นี่เนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงสมุย
ใช่ครับอาจารย์แล้วพระใหญ่เกาะฟานนะครับหรือว่าพระพุทธสันติที่ปนาถเนี่ย
ครับ
เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยขนาดใหญ่ที่สุดในเกาะสมุยครับ
โอ้โห
เรียกว่าเป็นที่เคารพสักการะของชาวเกาะสมุยรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยครับ
ค่ะ
เราว่าพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้พระท่านดีกว่าเลยครับ
ดีครับผมว่าจะมาขอสัก 2-3 ตัว
ไม่ใช่แล้ว
แมวหมาขอไปเลี้ยงคิดไปถึงอะไรล่ะ
อ๋อ
ก็คิด